แนะนำเก้าต้นไม้ไล่ยุงปลูกติดบ้าน ยุงหนีกระเจิงค่ะ เริ่มกันที่พระเอกตลอดกาลของเราเลยนะคะ ตะไคร้หอมนั่นเองค่ะ ตะไคร้หอมมีน้ำมันหอมระเหยอย่างซิโตรเนลล่าและเจอรานิออลนะคะ กลิ่นพวกนี้จะไปรบกวนการรับรู้ของยุงและทำให้ยุงหาเราเจอยากขึ้น ตะไคร้หอมเนี่ยมันเป็นพืชล้มลุก แต่กอสูงคล้ายกับตะไคร้บ้าน ชอบแดดจัดตลอดวัน ดินร่วนระบายน้ำได้ดี รดน้ำปานกลางอย่าให้น้ำขังนะคะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายๆด้วยการแยกกอค่ะ ปลูกเป็นกอใหญ่ๆ หรือหลายๆกระถางวางไว้ตามจุดที่ยุงชอบมา อย่างเช่น ประตู หน้าต่าง ระเบียง หรือจะขยี้ใบเล็กน้อยให้กลิ่นกระจายตัวก็เลิศค่ะ ต่อกันด้วยแคทนิปหรือกัญชาแมวนะคะ ชื่อน่ารักแบบนี้แต่ยุงไม่รักนะคะ กัญชาแมวมีสารเพทาแลคโตนที่วิจัยบอกว่าไล่ยุงได้ดีกว่า ดี ดี ที อีกค่ะ แต่ก็อาจจะดึงดูดน้องแมวมาแถวบ้านเราแทนนะคะ กัญชาแมวเป็นพืชตระกูลมิ้นท์ค่ะ ใบมีขนอ่อนๆ ชอบแดดเต็มวันถึงแดดรำไร ดินร่วนปนทรายระบายน้ำได้ดี รดน้ำปานกลางเท่านั้นเองค่ะ ปลูกในกระถางจะควบคุมการแพร่กระจายได้ดีนะคะ เวลาจะใช้งานก็นำใบสดหรือใบแห้งเนี่ยค่ะ ขยี้แล้วมาวางตามจุดต่างๆ หรือถ้าใครกล้าลองจะขยี้ทาผิวก็ได้นะคะ แต่ต้องทดสอบการแพ้ก่อนนะคะ มาต่อกันที่ไม้ดอกกลิ่นหอม ลาเวนเดอร์ค่ะ กลิ่นนี้คนชอบแต่ยุงร้องยี้เลย น้ำมันหอมระเหยในดอกลาเวนเดอร์ อย่างเช่น ลีนาโลออล มีคุณสมบัติไล่ยุงและแมลงค่ะ เป็นไม้พุ่มดอกสีม่วงสวยงาม ชอบแดดจัดๆ ดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบน้ำขังเด็ดขาด ในไทยอาจจะต้องเลือกพันธุ์ที่ทนร้อนหน่อยนะคะ ปลูกใกล้หน้าต่างหรือบริเวณที่นั่งเล่นนอกบ้าน ดอกแห้งใส่ถุงผ้าใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือใต้หมอน ก็ช่วยไล่ยุง แถมหอมชื่นใจด้วยค่ะ ต่อมาสะระแหน่หรือมิ้นท์นั่นเองค่ะ กลิ่นหอมเย็นสดชื่นที่ยุงไม่ปลื้มนะคะ สะระแหน่จะมีสารเมนทอลในมิ้นท์ให้กลิ่นที่แรงและเย็น ซึ่งยุงจะไม่ชอบเอามากๆเลยค่ะ ปลูกง่ายโตเร็ว ชอบดินชุ่มชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ แดดรำไรถึงแดดเต็มวัน แนะนำให้ปลูกในกระถางนะคะ เพราะน้องจะโตไวมาก รากที่เลื้อยเก่งมาก เดี๋ยวจะยึดสวนหมดค่ะ เวลาจะใช้ก็ขยี้ใบแล้ววางไว้ตามจุดต่างๆนะคะ หรือจะถูตามผิวหนังเบาๆก็ได้ อย่าลืมนะคะ ต้องทดสอบการแพ้ก่อนค่ะ ถัดมาแนะนำสมุนไพรคู่ครัวไทยอย่างโหระพา ก็ไล่ยุงได้ดีไม่แพ้ใครนะคะ น้ำมันหอมระเหยในโหระพาเช่น เอสตราโก และยูจีนอล มีกลิ่นฉุนที่ยุงไม่ชอบเลยค่ะ ปลูกง่ายชอบแดดจัด ดินร่วนซุย อุดมสมบูรณ์รดน้ำสม่ำเสมอ เด็ดใบไปทำกับข้าวยิ่งเด็ดยิ่งแตกยอดเลยค่ะ ปลูกเป็นกลุ่มหรือในกระถางวางไว้ใกล้ๆที่เรานั่งทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือขยี้ใบให้กลิ่นฟุ้งกระจายนะคะ ต่อมาลำดับที่หก สมุนไพรฝรั่งกลิ่นหอมแรง โรสแมรี่ค่ะ โรสแมรี่มีกลิ่นที่เข้มข้น เพราะมีสารอย่างซินีออลและแคมเฟอร์ เป็นกลิ่นที่ยุงและแมลงวันบางชนิดไม่ชอบนะคะ โรสแมรี่จะเป็นไม้พุ่มชอบแดดจัด ดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี ทนแล้งได้ดี ไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ ปลูกในกระถางหรือในสวนที่มีแดดส่องถึงนะคะ ลองเผากิ่งโรสแมรี่เล็กน้อย ควันของมันจะช่วยไล่ยุงได้ดีมากๆเลยค่ะ เหมาะกับปาร์ตี้บาร์บีคิวสุดๆ ลำดับที่ เจ็ด นะคะ เจเรเนียม โดยเฉพาะพันธุ์ที่มีกลิ่นหอมคล้ายมะนาว หรือที่เรียกกันว่า Mossy Buster ค่ะ เจเรเนียมจะมีสารซิโทเนลอลคล้ายๆในตะไคร้หอมนะคะ กลิ่นจะออกมาเมื่อใบถูกสัมผัสหรือขยี้ค่ะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ บางพันธุ์จะดอกสวย บางพันธุ์เน้นใบมีกลิ่น ชอบแดดจัดถึงแดดรำไร ดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีรดน้ำปานกลางนะคะ แนะนำให้ปลูกในกระถางวางไว้ใกล้ที่นั่งเล่น ขยี้ใบเบาๆให้กลิ่นกระจายตัวนะคะ ลำดับที่ แปด ดอกไม้สีสวยคุ้นตาอย่างดาวเรืองก็มีฤทธิ์ไล่ยุงนะคะ ในดาวเรืองจะมีสารไพรีทรัม ซึ่งเป็นส่วนประกอบในยาฆ่าแมลงธรรมชาติค่ะ กลิ่นฉุนเฉพาะตัวของดาวเรืองเนี่ยแหละค่ะจะช่วยไล่ยุงและแมลงอื่นๆได้ดี ปลูกง่ายมากเลยค่ะ ชอบแดดจัด ดินทั่วไปก็ปลูกได้นะคะ แล้วก็รดน้ำปานกลางเท่านั้น ปลูกเป็นแนวรอบบ้าน รอบสวนผัก หรือในกระถางวางไว้ตามจุดต่างๆ กลิ่นจากรากยังช่วยป้องกันแมลงในดินด้วยนะคะ ปิดท้ายกันด้วยยูคาลิปตัสนะคะ โดยเฉพาะพันธุ์เลมอนยูคาลิปตัสค่ะ ต้นยูคาลิปตัสจะมีสาร พี เอ็ม ดี ที่สกัดจากน้ำมันเลมอนยูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพในการไล่ยุงสูงมาก เป็นต้นไม้ใหญ่ที่โตเร็วชอบแดดจัดปรับตัวได้ดีในดินหลายชนิด แต่ถ้าจะปลูกในบ้านอาจจะต้องเลือกพันธุ์ที่ควบคุมขนาดได้นะคะ หรือเน้นการใช้น้ำมันสกัดจากเลมอนยูคาลิปตัสก็จะเห็นผลได้ชัดเจนกว่าค่ะ การปลูกต้นไม้ใหญ่อาจจะไม่สะดวกสำหรับทุกบ้านนะคะ แต่การมีต้นเล็กๆ หรือการใช้น้ำมันหอมระเหยจากเลมอนยูคาลิปตัสก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ลองเลือกต้นไม้ที่ชอบสไตล์ที่ใช่ไปปลูกกันดูนะคะ การปลูกต้นไม้เหล่านี้เป็นเพียงแค่ส่วนเสริมในการป้องกันยุง ควรที่จะทำควบคู่ไปกับการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงด้วยค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ